ครับก็พบกันเช่นเคยครับกับสวนเราครับเถาหอม สัตหีบแยกเจครับผม วันนี้ก็ มาตัดหญ้าแล้วก็ดูแลอ้อยครับผมพันธุ์ RK03 ครับอ้อยคั้นน้ำครับผม ครับ ก็ดูแล ลอกกาบอ้อยครับ จะได้โตแล้วก็ รสชาติที่หอมหวานครับผม ครับ RK03 นะครับ เรามาดูกันว่า ลำจะสีสันแบบไหนครับผม ช่วงนี้ได้ฝนตก อยู่เรื่อยๆครับก็เลยไม่ได้รดน้ำครับตามธรรมชาติเลยครับช่วงนี้ ครับ ก็สวยงามครับผม วันนี้ก็จะเข้ามาลอกกาบ เพิ่มนะครับผมจะขยันลอกหน่อยครับ พันธุ์นี้ต้องดูแลกันครับ เพื่อคุณภาพที่ดีนะครับ จากสวนเราครับผมสัตหีบแยกเจฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันเรื่อยๆนะครับ